ครับก็สวัสดีครับ ก็พบกับช่อง SPORT DAY อ่าวันนี้ เอ่อเราจะมาวิจารณ์นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ที่กำลังแข่งกันอยู่ตอนนี้ ช่วงท้ายๆฤดูกาลอ่าซึ่ง ตอนนี้เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ นำอาร์เซนอลอยู่อ่าก็ช่วงท้ายฤดูกาลแล้ว คาดว่านะครับคาดว่า แมตช์ที่เหลืออ่าเขาเรียกว่าใส่กันยับครับอ่า ไม่มียั้ง เพราะว่าปีนี้ครับผู้ท้าชิงของ แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้น ก็จะเหลือเพียงแค่อาร์เซนอลทีมเดียวนะครับส่วนทีมอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมนยูลิเวอร์พูลสเปอร์ หรือว่าเชลซีนั้นก็ แหม ปีนี้ผิดคาดครับโดยเฉพาะเชลซีนะครับซึ่งหลุดฟอร์ม ก็คือเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับยักษ์ใหญ่ที่มี งบประมาณเยอะนะครับแต่ทำทีมแล้ว เนี่ยครับตอนนี้น่าจะอยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับนี่ตามหลังฟูแล่ม เบรนท์ฟอร์ดแล้วก็แอสตันวิลล่าครับดูครับอ่าอันนี้ทีมมหาเศรษฐีนะครับ ส่วนแมนซิตี้กับอาร์เซนอลนะครับในโค้งสุดท้ายนั้นก็ ต้องยกให้ตอนนี้ที่ได้เปรียบอยู่ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ฟุตบอลครับนี่ยังไม่จบอ่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ยังไม่จบแมตช์ครับ แล้วก็ให้แฟนๆฟุตบอลเราติดตามชมและเชียร์ ต่อไปนะครับใครจะเป็นแชมป์ พรีเมียร์ลีกปีนี้นะครับ ฤดูกาลนี้ถือว่าเข้มข้นครับ ถ้าแมนซิตี้ ได้แชมป์ พรีเมียร์ลีกปีนี้ครับ ซึ่งยังมีชิงอีกสองถ้วยใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ Cup เนี่ยแมนซิตี้ก็ ชิงกับแมนยูนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ ถ้วยยุโรปครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ ลุ้นอีกอ่าพูดง่ายๆก็คือลุ้นสามถ้วยแหละครับปีนี้ จะทำได้หรือเปล่า แล้วก็ น้องๆเยาวชนเราที่ชมบอลนะครับพรีเมียร์ลีกบอลต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นบุนเดสลีกาบอล ต่างๆครับเราก็ ดู เพื่อพัฒนาเพื่อนำมาเป็นแบบอย่างเช่น แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ครับนี่ปีนี้หลังจากได้ฮาแลนด์มาเออร์ลิงฮาแลนด์ ถือว่า สุดยอดเลยครับยิงสะเดา เขาเรียกว่า ยิงยังไงก็เข้าครับเนี่ยแมน หลังจากได้ฮาแลนด์มาฮาแลนด์ก็ยิงแบบ สมราคาครับสมสมราคาค่าตัว ก็อยากให้น้องๆหนูๆเยาวชนก็ ติดตามชมนะครับแล้วก็เอาเป็นแบบอย่างที่ดี เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะ มาคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์ฟุตบอลไทยนะครับ ดูจาก ตารางที่โชว์ให้แล้วก็ถ้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคอมเมนต์ฟุตบอลไทยลีกกัน โอเคครับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ